สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ตะไลไม้ไผ่ซิ่งครับ วันนี้มาลองบังห้าสิบเซนครับ ราคาสร้างอยู่ที่ร้อยห้าสิบครับ
เอาเอาเพิ่มที่บ่เพิ่มบ่พ่อคุย เอาแล้วเลยเขาเพิ่มเพิ่มเขาเพิ่มที่บ่ เอาก็
คุยกันแล้วคุยกันแล้วตัว
เดี๋ยวนะเลยเด้อเลยเด้อ
แล้วเพิ่มก็เอาบังไม้เพิ่มว่ะ
หาเคยพุทธ เออ เดี๋ยว ยังไงวะ สี่ คือลูกพร
เกี่ยวดีสปีดดีองศาดีครับ
ทีไม่เห็นตัว ฟังเสียงกันยังไม่ทันสุดยังรันอยู่
เป็นบังไฟที่บินสูงครับพี่น้องบางนี่มาลุ้นเวลากันครับ
โอ้ยปันปันดูคนโคตร โคตรฝ่าได้ได้ ปันปัน
เบาดีครับเบาดี
ปันกับเซ็ตเขา
หางควัน หางควันเห็นอยู่บ่ เฮ้หางควัน
มาลุ้นเวลากันเบิงสิพานบ่ครับ ราคาสร้างอยู่ที่ร้อยห้าสิบครับ มาเบิงครับอยู่ที่โชคที่มานครับ ครับเบาดี
เราโอ้ยปันดีเว้ย
โอ้ยปล่อยมันเคยปล่อยอัน นี่นะเว้ย ปล่อยจับขึ้น
บ่ได้ลอยบ่ได้
เสียเลยบัก
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบกำลังสีย่างกายครับ มาลุ้นกันครับพี่น้อง สิพานราคาบ่ เวลา ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เอาแค่พันเลยค่าฐานกับพ่อนะครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ